ครับสำหรับเคสนี้นะครับก็คือตัวน้ำที่มีการรั่วซึมเนี่ยไม่ได้มาจากห้องน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเหนือผนังตัวนี้ไปจะเป็นบัวนะครับบัวสำเร็จนะครับ ซึ่ง รอยต่อระหว่างชั้น 1 ชั้น2เนี่ยเขาก็จะมีบัว มาแปะบริเวณผนังนะครับ เพื่อจะเพิ่มมิติให้กับบ้านนะครับ ทีนี้บัวเนี่ยที่เพิ่มมิติเนี่ยก็คือเป็นการหล่อมาจากภายนอกนะครับ แล้วก็เอามาติด เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยผมขึ้นไปดูแล้วเมื่อกี้มันมีรอยปริแตกอยู่ เวลาเรา test น้ำปุ๊บเนี่ยครับน้ำมันจะเข้าไปบริเวณรอยแตกของหลังบัวนะครับ แล้วก็เข้าไปเก็บไว้อยู่ในบัว แล้วก็จะไหลลงมาตามผนังให้เราเห็นแบบนี้นะครับ นะครับเมื่อกี้ลูกค้าก็สงสัยว่าเออตัวนี้จะเป็นน้ำรั่วจากห้องน้ำหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ลองขึ้นไปดูแล้วนะครับเมื่อกี้เพราะว่าบริเวณตรงนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็ถ้าเจอลักษณะนี้ก็จะเป็นแต่ว่าโอกาสที่ ถามว่ามันจะซึมเข้าไปในบนฝ้าอะไรได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารอยต่อเขาทำไม่ดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับไว้เป็นเคสศึกษานะครับ